เด็กๆคะวันนี้นะคะเอ่อ เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องของการสรุปงาน แล้วก็ทำงานให้ฉลาดมากขึ้นจะทำยังไงดีนะคะ อ่านักเรียนคะตอนนี้เราเข้าอีเมลกันทุกคนแล้วนะคะ เราเคยใช้อีเมลกันมาตลอดเนาะใครเข้าอีเมลไม่ได้บ้าง อ่าเข้าได้หมดแล้วนะคะ มามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ปกติเนี่ยถ้านักเรียนสรุปงานเนื้อหาเนี่ยเราใช้วิธีการสรุปแบบไหนบ้าง ย่อ ย่อข้อความใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกลูก จับใจความสำคัญแล้วทำอะไรอีกคะ มี mind map ไหม อ่า มี mind map อ่ะส่งหนังสือไปนะคะ คนละเล่มนะลูกนะ มี mind map ไหมคะ มีนอกจาก mind map มีอะไรอีก มีอะไรอีกลูกทำอะไรได้ดีบ้าง ถ้าเราจะสรุปใจความสำคัญสรุปเนื้อหาวิชา จะติวเพื่อสอบแล้วเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง จะติวเพื่อสอบทำอะไรได้สี่หน้าห้าถ้าหนูจะพิมพ์งานเนี่ยหนูจะย่อเนี่ยหนูทำยังไงดีบ้าง ย่อความสรุปเนื้อหา ทำยังไงได้บ้างลูก เราจะทำยังไงได้บ้าง เปิดดูหน้าสี่หน้าห้าซิในหนังสือที่ครูให้อะลูก
สี่หน้าห้า
อ่าจ้าได้หนังสือหรือยังลูกอ่า หน้าสี่หน้าห้านะคะ เป็นยังไง
ศึกษาความต้องการครับ
นักเรียนว่าถ้าเราพิมพ์หน้าเนี้ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ สี่สองหน้าเนี่ยพิมพ์งานหน้าสี่หน้าห้าเนี่ยใช้เวลานานไหม นานนะคะครูให้เวลาชั่วโมงนึงพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอเลยเหรอคะอ่าถ้าครูให้สรุปล่ะ
พอ
พอแล้วถ้าให้ทำเป็น mind map ทันไหมลูก
ทัน
ทันนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะจับเวลากันว่าในหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะทำทั้งหมดทุกอย่างเสร็จทันไหมนะคะ แต่ถ้าเราทำแบบรูปแบบเก่านะคะ เรากินงานใช่ไหมคะ เรากินงานแล้วถ้าเราทำงานแบบเดิม เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงสองหน้านี้ถึงจะเสร็จใช่ไหมคะ ใช่ไหม เออมันก็เสร็จ เออ บางคนหาตัวสอบไม่เจอคงกินนานกว่านี้ใช่ไหมคะอ่านะคะอ่าวันนี้วิธีการที่ทำให้นักเรียน ใช้ชีวิต ได้ง่ายขึ้น ชีวิตดีขึ้นทำงานฉลาดขึ้นเขาเรียกว่า work smart ทำงานอย่างชาญฉลาดทำงานแบบทำอย่างเดียวได้ผลลัพธ์หลาย ๆ อย่างนะคะอ่ะนักเรียนคะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครู นะคะ จะให้นักเรียนทำหน้าสี่หน้าห้าเนี่ยสรุปไปมาเนี่ยนักเรียนลองคิดซิว่าจะทำยังไงได้บ้าง ต้องเอากระดาษมาใช่ไหมคะวาดรูปใช่ไหมคะดินสอต้องใส่หัวข้อ หัวข้อตรงกลางควรจะเป็นอะไรลูก อ่าการพัฒนาแอปพลิเคชันขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันใช่ไหมคะหัวข้อถัดมาที่วงรอบที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องของการ อ่าการศึกษาความต้องการแล้วทำอะไรอีกลูกการออกแบบแล้วทำอะไรอีกคะ สร้างแอปพลิเคชัน แล้วหัวข้อถัดมาการทดสอบ แล้วเนื้อหาเยอะๆเนี่ยถ้าทำเป็น mind map อะเราเขียนทั้งหมดไหม ไม่ เราใช้เอาข้อความสั้นๆแล้วเป็นหัวข้อย่อยเข้าไปใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำสองหน้าเนี่ยให้เป็น mind map นะคะ อ่ะวิธีการค่ะวิธีการ เราจะต้องเรียนรู้การใช้นะคะ เทคโนโลยี ให้มากขึ้นนะคะ ก่อนอื่น เรามีอีเมลของเราก่อนอื่นค่ะ ให้หนูไปตาม เดี๋ยวครูขอแนะนำสาม เอ่อสี่ปุ่มนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อที่มีตัวเลข ถัดมาตรงนี้เรียกว่าลำดับ อันนี้ลำดับเนี่ยมีตัวเลข อันนี้ลำดับเป็นเหมือนเป็น bullet นะคะ เป็นหัวข้อเป็นสัญลักษณ์ ใช้สัญลักษณ์เอานะคะ อันนี้ปุ่ม bullet ถัดมาคือการลดการเยื้อง อันนี้ลดนะ ลดการเยื้องนะ ส่วนอันเนี้ยนะคะ คือเพิ่มการเยื้อง เดี๋ยวเราจะใช้สี่ ปุ่มเนี้ยบ่อยมากนะคะ ปุ่มนี้คือเพิ่มสัญลักษณ์นะคะ นะคะลำดับนะคะ อีกอันนึงคือลดการเยื้อง อีกอันนึงคือเพิ่มการเยื้องอ่ะตอนนี้ใครตามไม่ทันบ้าง ทันนะจ๊ะจำสัญลักษณ์เหล่านี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้นะคะ เป็นปุ่มสัญลักษณ์นะคะเขาเรียกว่าเอ่อ ปุ่มรายการสัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยนะคะ แล้วก็ลดการเยื้องเพิ่มการเยื้อง กดเครื่องมือ หลังจากนั้นไปเลือกคำว่าพิมพ์ด้วยเสียงสิ อ่าพิมพ์ด้วยเสียง กดเครื่องมือก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ด้วยเสียง เจอไหมจ๊ะ เจอไหมจ๊ะอ่ะกดเลยพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ แล้วมีรูปไมค์ขึ้นมาไหมลูก อ่ะลอง เวลาจะใช้ไมค์นะ เวลาจะใช้ไมค์นะ พอมีรูปไมค์ขึ้นมานะ ใครใครหาไมค์ไม่ได้บ้าง หาเจอนะคะ อ่าทันทุกคน นักเรียนกดปุ่มไมค์แล้วมันจะมี วงกลมสีแดงขึ้นที่ไมค์แล้วลองพูดดูนะคะ สวัสดีค่ะ ลองใช้ดูนะคะ ลองพิมพ์ดูสิ สนุกใช่ไหมล่ะ ชีวิตดีขึ้นไหมคะ ไม่ต้องหาปุ่ม ไม่ต้องหาตัวอักษรแล้ว อ่ะครูจะเงียบนะคะ ให้นักเรียนลองใช้เสียงของนักเรียนลองพิมพ์ดู ใครทำไม่ได้บ้างคะ ใครยังพูดออกมาไม่ได้บ้างสั้นๆเหล่านี้เกิดขึ้น หนูปกติหนูจะไปทำเป็น mind map ต่อใช่ไหมคะ นะทำเป็น mind map ต่อ เนี่ยเป็นการย่อสรุปความนะคะ ให้ได้ใจความสำคัญ แล้วเวลาที่หนูพิมพ์อะไรที่มันเยื้องไปเยื้องมาอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะรู้ว่าอันไหนมันเป็นเนื้อหาย่อยของอันไหนใช่ไหมลูกนะ เป็นหัวข้อย่อยของเรื่องไหน มองง่ายขึ้นไหมคะ เออ ง่ายขึ้นนะ นะ อ่ะนี่คือวิธีการสรุปนะคะ นี่สอนทั้งภาษาไทยสอนทั้งคอมพิวเตอร์แล้วนะเนาะเออเวลาหนูไปสรุปงานอะไรก็ทำได้อ่ะอีกอันหนึ่งคือการทำ mind map ทำ mind map ลูกวิธีการนะลูก จริงๆมันมีหลายวิธีเราจะวาดก็ได้แต่ถ้าเราจับข้อความเป็นองค์ประกอบแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันในการช่วยให้สร้างสร้าง mind map ให้หนูให้ง่ายขึ้นวิธีการนะหนูไปเลือกที่ส่วนเสริมด้านบน อ่ากดปิด กดดูดูคุณเมย์คุณเมย์กันนะลูกนะดูคุณเมย์กันนะคะ เลือกคุมก่อนนะลูกนะเลือกคุมทั้งหมดกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นไปเลือกส่วนเสริม เลือกคุมทั้งหมดกันนะคะ เลือกส่วนเสริมแล้วก็เลือกคำว่า my mister นะคะ my minister อ่านอ่านง่ายๆนะคะอ่ะกดเรียบร้อยมันจะมีเมนูถัดมาอีกนะคะเขียนว่า insert insert as a mind map นะคะกด insert as a mind map เรียบร้อย แล้วมันจะ เนี่ยมาแล้วของคุณเองนะคะ อืม นั่นเลยค่ะพอกดปุ่มเรียบร้อยเราสามารถปรับสีได้โดยการที่เราไปตรงปุ่มข้างล่างนี้นะกดที่รูปก่อนนะคะตรงนี้คือ เราจะเอารูปภาพไว้ตำแหน่งไหนนะคะอันนี้ตำแหน่งรูปภาพนะตำแหน่งรูปภาพนะคะ ตำแหน่งนะถัดมาคือสามปุ่มมหัศจรรย์ตรงนี้มีสามขีดตรงนี้สามจุดตรงนี้มีไหมคะลูกอ่ะลองกดดูซิ กดแล้วมันจะมีให้เราเลือกนะคะขนาดและการหมุนการปรับแล้วก็ตัวตัวเลือกรูปภาพทั้งหมดนะคะให้หนูเลือกคำว่าการปรับลูกแล้วจะมีเมนูด้านข้างขึ้นมาหนูสามารถกำหนดสีให้หนูที่หนูชอบที่มันจะมองชัดขึ้นอะไรเงี้ย แต่สังเกตว่ารูปภาพอ่ะมันก็ยังไม่ชัดมากใช่ไหมคะแต่ก็เป็นการวาดรูปที่ง่ายขึ้นหนูเอารูปนี้มาสรุปได้นะคะอ่าทำได้ไหมคะ เออง่ายนิดเดียวเลยเนาะตอนนี้ mind map เป็นเรื่องง่ายไหมคะ ไม่นะเดี๋ยวเราส่งงานคุณครูใน เอ่อ ใน Google Classroom นะคะ ตอนที่หนูเลือกเอกสารนะ ตอนส่งงานเนี่ยดูงานเนี่ยนะตอนที่เขาให้ส่งงานเนี่ยหนูเลือกเอกสารหนูเลือกแนบไฟล์นะลูกนะ อ่าดูใน Google Classroom ซิข้อเลือกว่าสรุปขั้นตอนการพัฒนาเห็นไหม อ่ากดส่งเลยลูกสรุปขั้นตอนการพัฒนานะคะใน Google Drive มีสรุปขั้นตอนการพัฒนาแล้วกดส่งเลยนะคะมีคนส่งเต็มมาหมดเลยนะคะแสดงว่าวันนี้ทำได้นะคะปรบมือให้ตัวเอง เก่งมากนะคะ เก่งประเมินผลเลยนะ ดูของชาติชาย อ่าชาติชายก็ทำได้โอ้ชาติชายมีทำอันนี้ด้วยนะคะ กินงานนี้คือมีเปลี่ยนฟอนต์ด้วยเนาะเก่งมากนะคะ อ่าส่วนใหญ่ชาววัดก็ทำได้นะคะอ่าคนไหนที่ทำได้ครูให้คะแนนไปเลยเนาะ ยากไหมคะวันนี้ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะปรับปรุงชิ้นงานนะคะให้สวยกว่าเดิมนะคะ หนูเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรลูก อ่า ศิลาอ่าส่งแล้วนะคะ สุภามาสุภามาอยู่ไหนลูก สุภามาให้หนูส่งใหม่นะส่งใหม่นะอ่าโอเค พอครูบอกชื่อนี่รู้ตัวเลยเนาะ เออกำลังแก้เป็นอีสาน มันจะต้องเป็นไฟล์สรุปขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ อ่าโอเค ส่วนใหญ่ทำได้กันหมดนะคะ สมยศก็เรียบร้อยนะคะ สุภามาศเรียบร้อยเขียนแล้วนะคะ เก่งมากเลยทุกคนนะคะอ่ะครูสังเกตแล้วนะคะว่าทำงานนี้ได้ไม่ยากนะคะ อ่ะครูส่งคะแนนคืนให้นะคะอ่ะยอดเยี่ยมมากนะคะ ยอดเยี่ยมมากตั้งใจเรียนมาก อ่าตั้งใจเรียนมากค่ะอ่านะคะ อ่ะปรบมือให้ตัวเองทำดีมากนะคะวันนี้นะคะ